เรื่องใต้ตานะคะ เป็นคำถามที่แจงเจอบ่อยมาก การที่ทานน้ำเยอะๆเนี่ยก็สามารถช่วยได้นะคะ แต่ใช้เวลาหน่อยแจงเลยเริ่มเวลาในการใช้ eye cream ถ้าใครยังจำได้นะคะ ต้นเดือนกุมภาเนี่ยแจงเคยรีวิวไปแล้ว คือจะบอกแจงใช้เจ้าตัวนี้ตัวเดียวนะคะ คือ Eye Elixir เลยจ้า ใช้มาหลายเดือนแล้ว แล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยนด้วย แต่ถ้าใครถามว่ามันดียังไง เดี๋ยวแจงทาชัดๆให้ดูเลยนะ กดครีมออกจากหลอดนะคะ แล้วทาที่ใต้ตาแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็นวดเบาๆนะคะ ให้ครีมค่อยๆซึมเข้าไป จะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ทาเลยนะ สิ่งที่ชอบมากๆของเจ้าตัวนี้นะคะ เขาสกัดจากไข่ปลาคาเวียร์และมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ ใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยมันยิ่งขาวขึ้นมาอีกโดยไม่ต้องรอนานเลย ไม่ได้แปลว่าการกินน้ำเยอะๆไม่ดีนะคะ แต่ความสวยมันรอไม่ได้ไง อันไหนที่เร็วกว่าและไวกว่าก็ใช้ไปเถอะค่ะ แล้วค่อยกินน้ำควบคู่กันไปนะคะ จะได้สวยไปยาวๆเลยจ้า ลองไปตามกันเลยนะคะ ระวังของลอกเลียนแบบนะ Eye Elixir ของ The